สวัสดีจ้า วันนี้เมนูดอกไม้ผักป่าย่ากินได้นะคะ ก็จะเป็นเมนูแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองปักใต้ไม่ใส่ส้มนะคะ เดี๋ยวหญิงจะใส่อะไรทดแทนแล้วคนฟินเขาเอามาทำอะไรกัน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ
ที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย คือต้น Raparperi ในภาษาฟินแลนด์นะคะ หรือว่า rhubarb ในภาษาอังกฤษค่ะ มีลักษณะคล้ายกับต้นเผือกหรือว่าต้นออกดิบของคนใต้นะคะ แม่หญิงเรียกต้นนี้ว่าทางบอนเปรี้ยวค่ะ ต้นบอนเปรี้ยวนะคะ จะมีก้านสีออกแดงๆนะคะ เมื่อโตเต็มวัยก็จะมีดอกบานค่ะ มีรสชาติออกเปรี้ยวๆนะคะ กินได้ทั้งสุกและก็สดค่ะ คนฟินนิยมเอามาทำพายนะคะ พาย Raparperi เนี่ยเรียกว่า Raparperipiirakka นะคะ แล้วก็เขาสามารถเอามาทำเครื่องดื่มน้ำ Raparperi ได้ด้วยค่ะ เอามาทำได้หลายอย่างเลยนะ ทั้งเค้กทั้งอะไร แต่หญิงไม่มีภาพประกอบนะคะ แต่เคยกินทุกอย่างที่พูดมาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะตัดไปทำเมนูใต้ๆของหญิงกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะตัดตั้งแต่โคนมาเลยนะคะ ตรงโคนจะอ่อนกว่าตรงปลายนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแกงส้มไม่ใส่ส้มของเรากันเลยค่ะ ก่อนเอาไปประกอบอาหารต้องลอกเปลือกแดงๆมันออกด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความเหนียวมากค่ะ
พริกแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มของคนใต้ก็ตามนี้เลยนะคะ พริกสด พริกแห้ง กระเทียมนะคะ กระเทียมใส่นิดเดียวนะคะ ไม่งั้นมันจะกร่อยนะ หอมแดงซอย เกลือไม่ต้องเยอะนะ เพราะว่ามันเติมได้ค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขมิ้นนะคะ แล้วก็กะปิ กะปินี่เดี๋ยวใส่ทีหลังนะคะ แล้วก็ครกกระเบือค่ะ ใส่ทุกอย่างในครกนะคะ ใส่ทุกอย่างในครก ยกเว้นเกลือนี่ล้าง พริกนี่ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกแห้งค่ะ แล้วก็ตำนะคะพี่น้อง แล้วทิ้ง ทิ้งค่ะพี่น้อง อร่อยเลย ทิ้งค่ะ เมื่อพริกแกงเริ่มแหลกก็ใส่กะปิลงไปเลยนะคะ แล้วก็โขลกจนเป็นเนื้อเดียวกันจ้า เครื่องปรุงแกงส้มไม่ใส่ส้มก็นี่เลยค่ะ Raparperi หรือว่าทางบอนเปรี้ยวนะคะ เป็นบวบฝรั่งนะคะ พี่ใส่เพื่อให้น้ำมันหวานนะคะ หรือภาษาฟินเรียกว่า เกสะกูรปิสะนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกมันก็จะเป็นแบบนี้นะ พี่ใส่ไปครึ่งหนึ่ง พี่เรียกว่าบวบฝรั่ง ก็จะมีน้ำตาลนะคะ มีรสดี มีแซลมอนหั่นแล้วนะคะ แล้วก็จะมี พริกแกงเหลืองค่ะ พริกแกงเหลืองนี่ที่มันออกสีคล้ำๆหน่อยเพราะว่าพริกสดนะคะ แต่เดี๋ยวพอแกงไปน้ำมันจะเหลืองเองค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการแกงกันเลยค่ะ หม้อใส่น้ำตั้งไฟนะคะ พริกแกงเหลืองค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่กะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้น้ำแล้วก็ความเปรี้ยวเขาออกค่ะ ใส่ให้น้ำความเปรี้ยวเขาออกนะคะ คือต้มให้เดือดไปกับน้ำแกงเลยค่ะ ให้น้ำเดือดแบบนี้นะคะ ให้น้ำแกงเดือด หรือว่าที่แม่พี่เรียกว่าให้ผลุงพลักพลักนะคะ น้ำตาลนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ รสดีนะคะ บวบฝรั่งนะคะ บวบฝรั่งก็สุกไม่ยากนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาชิ้นใหญ่พี่ทำไว้เสิร์ฟนะคะ ก็ใส่ไปก่อนเพราะว่าชิ้นมันใหญ่มันจะสุกช้าหน่อย รอให้ปลาสุกนะคะ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูแกงส้มไม่ใส่ส้มของเราค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ